นั่งแกะแกะมันไม่ให้นั่งลูก นู่นไปดูแกะนะ โอ้โอ้ระวังหญ้าระวังหญ้า อืม อืมอืม อืมโอ้ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกไปค่อยๆเดินไป นี่ขึ้นมาทางบนนี่ ไปขึ้นไปข้างบนนี่ไปนี่นี่ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้ ขึ้นมาทางนี้เออไป อืม นี่เดินทางนี้ลูกนี่ตรงไป อืม อ่ะไปเลยเดินไป อืม ส่วนมาดูแกะ อ่ะเดินไปดูสิลูกป่ะดูใกล้ๆป่ะ